เก็บทรงสักขนาดนี้ดูซิว่าคนคนนี้นะเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หรือทักเข้ามาสอบถามได้นะคะสองดาบเขาเดาไม่ออกค่ะว่าคุณคิดอะไรยังไงตัวของเขาเองนะเนี่ยสับสนวุ่นวายใจในเรื่องของคุณนะ เก็บทรงเพราะอะไรล่ะ <laughs> นะคะ คนคนนี้นะเนี่ยบอกเลยว่าความรู้สึกในใจนะเนี่ยเขาว่าไม่อยากให้คุณรู้หรอกค่ะว่าตัวเขาเองรักคุณมากแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าเขาอยู่ในจุดของการพยายามจัดการและควบคุมอารมณ์ของตัวเขาเองอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นนิ่งแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าใจของเขาเนี่ยนะเป็นของคุณไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าเก็บทรงซะขนาดนี้เนี่ยแปลว่าอะไรมาดูกันสินะคะ แปลว่าคนคนนี้นะเนี่ยนะเขาอยากให้เรานะเนี่ยเรียนรู้และศึกษาดูใจกันไปยาวๆนะ ดังนั้นเนี่ยการเก็บทรงของเขาเนี่ยไม่อยากจะให้คุณได้ใจให้รู้ว่าเขานะเนี่ยรู้สึกดีกับคุณขนาดไหน แต่บอกเลยว่าในความรู้สึกของเขาคาดหวังให้เรานะเนี่ยนะคะ ไปต่อแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีจนถึงขั้นมีความสุขร่วมกันในอนาคตเลยนะคะ